สวัสดีจ้า กับการเดินทางมาอำเภอปัวจังหวัดน่านครั้งที่ 2 ของ The Cat Station รอบนี้เราสนใจไปพักที่ดอยสกาดนะ ซึ่งเป็นตำบลเล็กๆนะคะของอำเภอปัว ซึ่งการเดินทางมาก็ไม่ได้ยากลำบากอะไร ก็เป็นถนนอย่างในวิดีโอเลย 2 เลน ประมาณ 19 กิโลเมตร ขับขี่ด้วยความระมัดระวังกันด้วยจ้า พอมาถึงวิวก็โอ้โห สวยตระการตาภูเขานี่คือ the best เลย อ่ะ ไม่เชื่อใช่ปะมาดูวิวจากหน้าห้องพักเราบ้างทันแทนนี่คือห้อง VIP จากห้องพักอุ่นไอใบเมี่ยงนะ ที่ดอยสกาดที่เราจองพักกันมา ก็โอ้โห เหมือน feel เหมือนเรามานอนบ้านญาติเลยนะทุกคน feel ดีมาก อันนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็มานั่งคุยนั่งนะคะ นั่งเมาส์มอยกันในช่วงที่รอกินข้าวเย็นที่เราแบบเราหิวโหยนะ ก็หิวจริงๆนะทุกคนก็หวังว่าตอนเย็นนี้เราจะได้กินอาหารพื้นเมืองแบบจุกๆ แซ่บๆ กันไปข้างหนึ่ง ในระหว่างที่เรารออาหารเย็นเราก็มาดูก่อนโอ้โห ที่โฮมสเตย์เราแบบมีเครื่องปรุง มีเครื่องทำครัวครบทุกอย่างเลย พร้อมกับพวกวัตถุดิบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกมาม่า พวกขนมปัง พวกนมไว้คอยบริการให้กับพวกเราที่เป็นแขกเนี่ยได้ทำกินเอง และอาหารที่เราสั่งไว้ก็มาถึงแล้วนะจ๊ะ ว้าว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 ทั้งหมดนี้นะ มูลค่า 450 บาท ซึ่งค่อนข้างเกินคาดมาก ตอนแรกเราคิดว่ามันจะต้องแพงแน่ๆเลย แต่ว่าเวลาที่พี่คิดมาตังออกมาแล้วก็เอ้ย450 บาทก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะอร่อยทุกอย่างเลย อร่อยจริงๆ และในค่ำคืนนั้นเราทั้งหมดก็ enjoy eating ไปพร้อมกับภาพบรรยากาศที่พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า
Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should I do?
และเมื่อมันเป็นโฮมสเตย์โฮมสเตย์จริงๆ แล้วเมื่อเราทานข้าวเสร็จเราก็ต้องทำการล้างอุปกรณ์ล้างช้อนจานที่เรายืมเขามานะคะ ให้เรียบร้อยเพื่อที่จะไว้ใช้สำหรับวันถัดไป
I'm tasting no tears.
พอมานั่งคิดดูแล้วก็ เอ๊ะ เราไม่ได้นอนแล้วโดนไก่ปลุกแบบนี้มานานแล้วนะ เสียงไก่ขันเนี่ย ปกติแล้วเราจะชินกับการที่เสียงนาฬิกาปลุกทุกๆวันก่อนไปทำงานทุกๆเช้า ซึ่งมันแปลกมากเลย เรารู้สึกดีมากที่มีน้องไก่มาขันตั้งแต่เช้า เหมือนเป็นการต้อนรับเราเช้าวันใหม่ว่า เฮ้ย ตื่นได้แล้วนะ ตื่นได้แล้วมนุษย์นี่สายแล้ว ชีวิตที่สกาดมัน slow life มากจริงๆนะ มันเรียบง่าย มันมีธรรมชาติ มีเสียงไก่มาปลุก ทำให้เรารู้สึกแบบห่างไกลจากสังคมที่มันวุ่นวายอะ เออ มันเป็นอะไรที่ดีต่อใจของเรามากเลย แล้วก็ทำให้เรามีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นอีก พร้อมที่จะเดินทางไปยังจุดหมายต่อไปได้เรื่อยๆ